มาแล้วสีเหลืองนะคะทุกคนสีแรกสีเหลือง อ่ะ ปีนี้ดีไซน์อยู่สีเหลืองนะ กรรมการอยู่ไหนไม่รู้นะ <laughs> ปีแล้วกรรมการอยู่ตรงนี้ฝั่งโน้นฝั่งตรงข้าม ปีนี้ไม่รู้กรรมการอยู่ตรงไหน ดีไซน์มาแล้วเอ้ยดีไซน์มาแล้ว นู่น ไหน3-4กรรมการอยู่ไหน3-4กรรมการอยู่ไหนลูก อ้าว อ้าว ต่อแถวโอเค เคารพกรรมการเสร็จแล้วไปแล้วดีไซน์นู่นดีไซน์คนนี้นะคนริมสุดเลย เชียร์ลีดเดอร์รุ่นพี่ทำความเคารพกรรมการ เมื่อกี้แม่ไปรอฝั่งนู้นนะแต่ไม่เห็นกรรมการก็เลยมาฝั่งนี้พลาดเลย ขบวนสีเหลืองนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้อะไรอะมัมมี่ <laughs> มัมมี่นี่ตามมาด้วยโลงมัมมี่พีระมิด คอนเซปต์เขาคือทวีปแอฟริกานะคะทุกคน โอ้หนาวไหมคะ หนาวแทนพี่ๆ นี่ อียิปต์อียิปต์ กองทัพนักกีฬาสีเหลือง เย้ ต่อไปจะตามมาด้วยสีฟ้า อินเดียนะคะทุกคน สีฟ้าเป็นอินเดียนะ อ้าวงง เด็กงงนะ เด็กไม่รู้ว่ากรรมการอยู่ไหนนะทุกคน เพราะว่ากรรมการเขาแอบอยู่ ขบวนสีแดง ชุดสวยมาก สีนี้เชียร์ลีดเดอร์เยอะจัง <laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 สีแดง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8
<chuckles> <laughs> มาแล้วโอ้โหตามมากว่าจะทัน เหนื่อยมากเป็นไง เหนื่อยไหม
อะไรอ่ะ
เหนื่อยไหม ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วไป นี่อันนี้กองเชียร์เด็ก สู้ๆ <laughs> นี่กองเชียร์รุ่นพี่อยู่ด้านหลังนะคะทุกคน